สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในภาคเรียนนี้นะคะ เราก็จะมาพบกันนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งจะอยู่ในเรื่องของเศษส่วนนะคะ ในครั้งก่อนนะคะ คุณครูก็ได้ส่งคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องการอ่านเศษส่วนไปนะคะ ซึ่งเป็นการทบทวนความรู้เดิมของชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะมาทบทวนบทเรียนครั้งก่อนให้ก่อนนะคะ ว่าการอ่านเศษส่วนเนี่ย มีใครที่ยังมีข้อสงสัยไหมนะคะอ่ะดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะอ่ะการอ่านเศษส่วนนะคะ อย่างเช่น เราดูในภาพแรกก่อนนะคะ ภาพแรกเนี่ยที่คุณครูชี้อยู่นี่นะคะ เป็นภาพวงกลมนะคะ แล้วก็มีการแบ่งส่วนออกนะคะ ซึ่งแบ่งส่วนได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือทั้งหมดแบ่งออกเป็น แปด ส่วนนั่นเองนะคะ ซึ่งมีการระบายสีหรือแรงเงาด้วยสีเขียวเนี่ยคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือ สี่ ช่องนั่นเอง ดังนั้นการเขียนเศษส่วนนะคะ ในอันนี้จะสามารถเขียนได้ว่า เศษ สี่ ส่วนด้วย แปด เพราะอะไรนะคะ เพราะตัวแรกนะคะ ตัวเศษหรือตัวที่อยู่ด้านบนคือเลขสี่เนี้ย เราเรียกว่าตัวเศษนะ มาจากส่วนที่ระบายสีนะคะ มาจากส่วนที่ระบายสี ส่วนเลขแปดนะคะ เลขแปดนั้นมาจากส่วนทั้งหมดก็คือจากภาพเนี้ยมันแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ส่วน คือรวมทั้งที่ระบายสีและไม่ระบายสีนั่นเองนะคะ ครูเขียนว่าส่วนที่แบ่งทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนที่แบ่งทั้งหมดเนี่ยแบ่งเป็น แปด ส่วน ซึ่งมีส่วนที่ระบายสีเนี่ยสี่ส่วนนะคะ โดยเลขสี่ตัวบนเนี่ยเราเรียกมันว่าตัวเศษนะคะ ส่วนตัวล่างเราเรียกว่าตัวส่วนนะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งสามารถเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่าเศษ เราจะขึ้นต้นคำว่าเศษเสมอนะคะ เศษสี่ส่วนด้วยแปดนะคะ ก็คือเศษสี่ส่วนแปดนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ โอเคนะ ต่อไปนะคะ ไปดู ภาพถัดไป ภาพถัดไปเป็นของผู้หญิงคนนี้นะคะ ซึ่ง ในรูปวงกลมนี้แบ่งออกเป็นทั้งหมด แปด ส่วนเหมือนกัน และมีส่วนที่ระบายสีด้วยสีฟ้านะคะ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ส่วนนะคะ ดังนั้นจึงสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษ สาม ส่วนด้วย แปด แบบนี้นะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่าเศษ สาม ส่วน แปด นะคะ เศษ สาม ส่วน แปด ต่อไปนะคะ ภาพสุดท้ายนะคะ จะเห็นว่าระบายด้วยสีส้มนะคะ แล้วก็มีส่วนที่ไม่ได้ระบายนะคะ ในภาพนี้เราดูก่อนว่าแบ่งออกเป็นทั้งหมด แปด ส่วนเหมือนกันนะคะ ก็คือแบ่งออกเป็นทั้งหมด แปด ช่องเท่าๆกันทั้งหมดเลย และระบายสีด้วยสีส้มคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ระบายด้วยสีส้ม ห้า ส่วน ดังนั้นจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษ ห้า ส่วน แปด นะคะ แล้วนักเรียนก็เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่าเศษ ห้า ส่วน แปด แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นการทบทวนบทเรียนที่เรียนไปในครั้งก่อนนะคะ อ่ะ ครูข้าม ไปต่อเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดของเรานะคะ แบบฝึกหัดในหน้านี้อยู่ที่หน้าที่สาม ให้นักเรียนเปิดตามคุณครูได้เลยนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ข้อสองใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าให้เขียนรูปแสดงเศษส่วนที่กำหนดนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยครูทบทวนการอ่านเศษส่วนไปแล้ว เพราะฉะนั้น อันนี้ก็ เป็นการอ่านเศษส่วนเหมือนกัน แต่เขากำหนดเศษส่วนมาให้ให้เรียนวาดภาพให้ตรงกับเศษส่วนที่เขากำหนดนะคะ ดังนั้นวิธีการไม่ยากนะคะ นักเรียนต้องสังเกตก่อน นักเรียนบางคนอาจจะทำไว้แล้วนะคะ ใครที่ทำไว้แล้วก็ลองตรวจสอบดูนะคะว่าถูกไหม นะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง เศษสามส่วนห้า เศษสามส่วนห้า เวลาก่อนที่นักเรียนจะวาดรูป สิ่งที่นักเรียนต้องสังเกตคือตัวส่วนเสมอ นะคะ ตัวส่วนก็คือตัวล่าง ตัวที่ครูวงกลมคือเลขห้า นั่นหมายความว่านักเรียนจะต้องวาดภาพมาหนึ่งภาพ นะคะ จะเป็นวาดสี่เหลี่ยมก็ได้ วงกลมก็ได้นะคะ หรือจะเป็นสามเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยมอะไรก็ได้ แต่ในต้องสัมพันธ์กับสิ่งที่เขากำหนดมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยคือเลขห้าใช่ไหมคะ ดังนั้นเลขห้าเนี่ย แล้วเขากำหนดตาราง วิธีการวาดรูปให้แบบเนี้ย ความน่าจะเป็นก็คือเขาน่าจะให้วาดเป็นรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งง่ายต่อการวาดใช่ไหมคะ จะวาดเป็นวงกลมมันก็เลยจะยากเกินนะคะ ดังนั้นก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องวาดภาพสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูป สี่เหลี่ยมรูปนี้จะต้องมี ห้าช่องเท่าๆกัน ก็คือสามารถแบ่งเป็นห้าช่องตามที่ส่วนเขากำหนดนะคะ ดังนั้นนักเรียนวาดเลยค่ะ เดี๋ยว ครูยกตัวอย่างให้แค่อันเดียวนะคะ ครูวาดสี่เหลี่ยมมาหนึ่งอันและแบ่งออกเป็นห้าส่วนนะคะ ดูดีๆนะ ครูแบ่งห้าส่วนนะ นี่นะคะ แบ่งได้แล้วห้าส่วน คือกรอบสีแดงนะ อย่างเดียวนะคะ อันนี้คือห้าส่วนแล้วนะ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และถ้าครูถามว่าถ้านักเรียนขีดขั้นกลางมาอย่างนี้ถูกต้องไหม ไม่ถูกนะคะ เท่ากับว่านักเรียนแบ่งเป็นกี่ช่องแล้ว สิบ ช่องแล้วนะคะ ดังนั้น นักเรียนวาดขีดกลางแบบนี้ไม่ได้ มันจะแบ่งเป็นสิบช่อง ดังนั้นเราแค่ต้องการแค่ห้าช่องนะคะ แล้วเมื่อแบ่งเป็นห้าช่องเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ไปสังเกตตัวบน ตัวบนคือเลขสาม เลขสามคือส่วนที่ต้อง ส่วนที่ต้องระบายสี ใช่ไหมคะ ส่วนที่ต้องระบายสี ดังนั้นนักเรียนต้องระบายสีสามช่องด้วยกันนะคะ ครูก็ระบายเลย สามช่อง อ่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ระบายเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเหลือแค่สองช่อง นะคะ แบบนี้ก็ได้หนึ่งรูปแล้ว หรือใครจะวาดในลักษณะ ช่องเดียวอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็แบ่งเป็นห้าช่องใช่ไหมคะ แล้วก็ทำการ ระบายสีนั่นเอง ระบายสีก็คือระบายสีสามช่องแบบนี้ ก็ได้นะคะ ไม่ผิด แล้วแต่นักเรียน โอเคนะคะ แต่ยังไงต้องแบ่งให้ได้ห้าช่อง ต่อไปข้อที่สอง ตรงนี้ให้นักเรียนทำเองนะคะ นักเรียนต้องแบ่งให้ได้ สิบส่วนก่อน แล้วค่อยระบายสี เจ็ดส่วนนั่นเองนะคะ ครูผ่านนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียนจะวาดภาพแบบหนึ่งก็ได้ หรือแบบสองก็ได้นะคะ ต่อไปข้อสามให้เรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะ เรียงลำดับในที่นี้เหมือนการเรียงลำดับจำนวนทั่วไปเลยนะคะ แต่เศษส่วนเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดของมันคือ ตัวส่วนหรือตัวด้านล่างต้องเป็นส่วนเดียวกันก่อน หรือมีส่วนเท่ากันก่อน จึงจะสามารถเรียงลำดับได้นั่นเอง หมายความว่าตัวล่างนะคะ ตัวส่วนทั้งหมดในที่นี้คูณครูวงกลมไว้ คือเลขเก้าเหมือนกันหมดแล้ว แสดงว่าส่วนเท่ากันหมดแล้วนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็สามารถเรียงลำดับได้เลยนะคะ โดยเอาตัวบนมาเรียงลำดับนะคะ โดยดูดูนะคะว่าอันไหนน้อยสุด แล้วก็ค่อยไปมากสุดนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ย เศษห้าส่วนเก้า เศษสามส่วนเก้า เศษสี่ส่วนเก้า และเศษแปดส่วนเก้าเนี่ย นักเรียนคิดว่าเลขไหนน้อยที่สุดนะคะ นั่นก็คือเลขสามนั่นเอง นักเรียนก็มาเขียนเลยค่ะ เศษสามส่วนแปดแบบนี้ ถัดไปนะคะ เลขอะไรคะ สี่ เศษสี่ส่วนแปดนะคะ แล้วต่อด้วยเศษ วิขออภัยนะคะ เป็นส่วนเก้านะคะ มีส่วนเป็นเก้านะคะ ต่อไปเศษห้าส่วนด้วยเก้านะคะ และอันสุดท้ายคือเศษแปดส่วนด้วยเก้าแบบนี้นะคะ ทันไหมเอ่ยนะคะ ก็คือเป็นการเรียงลำดับคล้ายๆกับเรียงลำดับจำนวน แต่ต้องมีส่วนที่เท่ากันจึงเรียงได้นะคะ อ่ะ ต่อไปในข้อสอง ด้านขวามือนะคะ ให้นักเรียนลองเรียงเองนะคะ จากน้อยไปมากเหมือนกัน ซึ่งกำหนดมาแล้วว่าตัวส่วนเท่ากันอยู่แล้ว ก็สามารถเรียงลำดับตามที่ครูบอกเลยนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ด้านล่างให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนในกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ เช่นข้อหนึ่งครูยกตัวอย่างนะคะ เศษสิบสองลบสิบห้าลบด้วยเศษอะไรส่วนด้วยสิบห้าจะมีค่าเท่ากับเศษสี่ส่วนสิบห้านะคะ การบวกลบเศษส่วนก็คล้ายๆกับการบวกลบจำนวนทั่วไป แต่มีข้อแม้เหมือนกันเลยก็คือต้องมีส่วนที่เท่ากันก่อน จึงจะสามารถบวกและลบตัวเศษได้นะคะ การบวกลบเศษส่วนนั้นเราจะบวกเฉพาะตัวบนเท่านั้นนะคะ จากสิบสองนะคะ นักเรียนก็สังเกตนะคะ ลบด้วยอะไรแล้วเท่ากับสี่ โอเคไหม ก็เหมือนการลบจำนวนนั่นเองนะคะ ส่วนตัวล่างเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจเพราะอะไร เพราะในที่นี้ตัวส่วนมันเท่ากันอยู่แล้วนะคะ ก็คือส่วน สิบห้า เหมือนกันอยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องไป ฟิกมันมากนะคะ ก็มาดูตัวเศษนะคะ ซึ่งตัวเศษคือ สิบสอง สิบสอง ลบอะไรเท่ากับ สี่ นั่นก็คือ สิบสอง ลบ แปด นั่นเองนะคะ สิบสอง ลบ แปด นะคะ ก็ได้ สี่ เพราะนั้นเมื่อลบเสร็จก็ได้เศษ สี่ ส่วนด้วย สิบห้า การลบเศษส่วนจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ คือเราจะเอาตัวเศษคือตัวด้านบนนะคะ มาลบหรือบวกกัน ส่วนตัวล่างยังคงเดิม เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนตอนหลังจากการเรียงลำดับไปแล้วนะคะ การเปรียบเทียบไปแล้ว เราก็จะได้เรียนการบวกลบเศษส่วนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปลงลึกในช่วงนั้นนะคะ ต่อไปในข้อที่สองนะคะ ในข้อที่สองเนี่ย ตัวส่วนกำหนดมาแค่หนึ่งอันคือเลขเลขสิบเอ็ด ดังนั้นส่วนในอันถัดๆไปก็ต้องเป็น สิบเอ็ด นั่นเอง นักเรียนก็เติมได้เลย แบบนี้นะคะ แล้วตัวเลขข้างบนนักเรียนก็กำหนดเองได้เลยค่ะ ว่าอะไรบวกห้าแล้วมีผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ ให้นักเรียนเติมเอาเอง โอเคไหมคะ อ่ะ ต่อไปครูขออธิบายข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันคือเลขหนึ่งตัวเดียว เลขหนึ่งตัวเดียวหมายถึงเลขหนึ่งส่วนดุส่วนด้วยเลขหนึ่งนะคะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนหนึ่งนั่นเอง แต่เขาจะเขียนแค่หนึ่งนะคะ ดังนั้นนะคะ ครูจึงบอกว่าจำนวนใดที่ไม่มีตัวส่วน ก็นั่นคือตัวส่วนนั้นก็คือเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ ดังนั้นในข้อสามเนี่ย หนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนหนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะนั้นถ้ามีส่วนเป็นหนึ่งจะทำอย่างไรนะคะ ก็นักเรียนก็ลองไปดูซิว่าอะไรเศษอะไรส่วนอะไรบวกกันแล้วจะได้เศษหนึ่งส่วนหนึ่งบ้างนะคะ อันนี้ให้นักเรียนลองคิดดูนะคะว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะที่สามารถบวกกันแล้วได้หนึ่งนะคะ ลองใส่มานะคะ ต่อไปข้อสี่ก็มีส่วนเป็นเลขสองอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นส่วนตัวล่างก็ต้องเป็นเลขสองแบบนี้นะคะ โอเคเนาะ นักเรียนสามารถทำต่อเองได้นะคะ คุณครูขอผ่านต่อไปนะคะ ไปขึ้นเรื่องของวันนี้ที่เราจะเรียน ก็คือเรื่องเศษส่วนแท้กับเศษเกิน วันนี้เราจะมาเรียนว่าเศษส่วนแท้มีหน้าตาเป็นอย่างไร เศษเศษเกินมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะ มาดูลักษณะก่อนนะคะ ลักษณะของเศษส่วนแท้นะคะ ครูเน้นย้ำเลยนะคะ ลักษณะของเศษส่วนแท้ตัวเศษจะต้องน้อยกว่าตัวส่วนนะคะ ก็คือง่ายๆตัวเศษก็คืออยู่บน ตัวส่วนอยู่ล่าง บนต้องน้อยกว่าล่าง ครูยกตัวอย่างเช่น เศษหนึ่งส่วนสอง เห็นสังเกตเห็นไหม ตัวบนก็คือเลขหนึ่งน้อยกว่าตัวล่างนะคะ อย่างเช่นเศษสามส่วนห้าแบบนี้นะคะ ก็คือสามน้อยกว่าห้า เศษเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นเศษเก้าสิบเก้าส่วนหนึ่งร้อยก็ได้นะคะ ก็คือเก้าสิบเก้าน้อยกว่าหนึ่งร้อยนะคะ เราจะเรียกว่าเศษส่วนแท้นะคะ นักเรียนต้องจำตรงนี้ให้ได้เลยว่าเศษส่วนแท้มีลักษณะคือตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนะคะ ใครจำไม่ได้นะคะ นักเรียนก็จะทำแบบฝึกหัดวันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะนั้นจำให้ได้นะคะ นิดเดียวก็คือตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน ต่อไปอีกหนึ่งชนิดของเศษส่วนที่นักเรียนจะต้องรู้จักก็คือเศษเกิน เศษเกินลักษณะของมันคือตัวเศษเนี่ยนะคะ ตัวเศษเนี่ยจะเท่ากับหรือมากกว่าตัวส่วน เท่ากับหรือมากกว่าเรียกว่าเศษเกิน ดังนั้นเช่นเศษห้าส่วนสาม อย่างนี้นะคะ ก็คือห้ามากกว่าสาม ตัวบนมากกว่าตัวล่าง เศษเก้าส่วนเจ็ดนะคะ หรือจะเป็นเศษหนึ่งร้อยส่วนสิบนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เช่นเศษแปดสิบห้าส่วนด้วยห้าสิบ ก็คือตัวเศษก็คือตัวบนเนี่ยมากกว่าตัวส่วนนะคะ อันนี้ในกรณีที่มันมากกว่าทั้งหมด โอเคไหม ต่อไปถ้าเท่ากับล่ะ เช่นเศษสองส่วนสอง เศษสามส่วนสาม เศษเจ็ดส่วนเจ็ด เศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อย แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเศษเกินมีสองอย่างคือตัวบนกับตัวล่าง หรือตัวเศษกับตัวส่วนเท่ากัน หรือจะเป็นในกรณีที่ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะคะ อ่ะ มีอยู่แค่นี้นะคะ วันนี้เรียนแค่สองเรื่องง่ายๆนะคะ เพราะนั้นวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดของนักเรียนอยู่ในแบบฝึกหัดที่ หกจุดสอง อยู่ในหน้าที่สี่ นักเรียนเปิดตามเลยนะ เช่น ครูจะยกตัวอย่างนะคะ ข้อหนึ่ง ให้เขียนวงกลมล้อมรอบเศษเกิน นักเรียนต้องไปจำให้ได้ก่อนว่าเศษเกินคือตัวเศษเป็นยังไงคะ เท่ากับ หรือ มากกว่า ส่วนตัวส่วนนั่นเองนะคะ เศษเท่ากับหรือมากกว่าส่วน เพราะนั้นเช่นอะไรบ้าง นะคะ อ่ะครูยกตัวอย่างเช่นอันแรกเศษอะไร เศษสิบห้าส่วนสิบสามแบบเนี้ย คือเศษเกินเพราะว่าตัวสิบห้าเนี่ยมากกว่าสิบสามนะคะ ก็คือตัวเศษ อยู่ด้านบนตัวส่วนอยู่ด้านล่างนะคะ โอเคเนาะ วงกลมนะคะ วงกลมให้ครบทุกจำนวนที่เป็นเศษเกินนะคะ วงกลมให้ครบนะคะ ต่อไปข้อที่สองใหญ่ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในกล่องสี่เหลี่ยม ในข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนฟรีสไตล์เลยนะคะว่า เติมยังไงก็ได้ เลขอะไรก็ได้ที่ทำให้เศษส่วนต่อไปเนี้ยเป็นเศษส่วนแท้ และข้อสองเป็นเศษเกิน เศษส่วนแท้คือเศษ น้อยกว่า ส่วนนั่นเองนะคะ ส่วนเศษเกินก็คือเหมือนข้อหนึ่งใหญ่ก็คือ ตัวเศษเท่ากับหรือมากกว่าตัวส่วนนั่นเอง โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ครูฝากงานไว้เพียงแค่เท่านี้นะคะ ใครเสร็จแล้วนะคะ สามารถถ่ายรูปส่งงานได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน ชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ